ไม่ใช่นะวัดสมประสงค์คุณสังเกตให้ดีวัดนี้เนี่ยใครมาทอดวัดนี้ก็จะสมประสงค์เออคิดอะไรสมสมมาตรปรารถนา
อืม สมประสงค์อืมเป็นวัดเก่าแก่มากเลยนะครับ
ครับ
เฉพาะกระเบื้องหลังคาโบสถ์อย่างเดียวเนี่ยอายุกว่าร้อยปีอะ
โอ้โห
นะครับเก่าแก่และมีความคงทนมากนะครับ
ครับ ผมผมได้ยินรู้สึก ประธานเรือเนี่ยผมคุ้นๆเลย
อืมคุณเลยมาจากเหนือเลยนะครับ มาจากเหนือเลยนะครับ
เออ
คุณจันยาปานพรหมินทร์เนี่ยนะครับท่านผู้การฝ่ายจันยานะครับ
นี่นี่ อ่าผมผมเคยคุ้นท่านนี่นี่มาจากทางเหนือดิเชียง
อ่า ครับทางเหนือเลยครับ ท่านเป็นคนชุมพรนะครับแต่ไปอยู่ที่เหนือแล้วก็ไปเติบโตมีความก้าวหน้า
อ๋อ อ๋อ มีหน้าทีมเรือลำนี้ถึงสวยทั้งหมด
ในธุรกิจการชีวิต อ่า แน่นอนอยู่แล้วครับนั่นดูนั่น
อ๋อ ทางเหนือ
ว่าแล้วก็
เออเอา
เอายาดมอมซะหน่อยฮะอ้าวนะครับเอาจุดธูปเทียนซะหน่อยครับ
เออเอามา จะจุดทูป พี่จัญญาเรานะครับนะนี่ โทรศัพท์ก่อนดีกว่าโทรกลับไปเชียงใหม่ดูที่ตกลงเคสเข้ายัง <laughs> นะประมาณนั้น
ลำปาง
ลำปางเหรออ๋อลำปาง
อืมลำปาง ลำปาง
ภรรยาอยู่ลำปาง
มาแล้วครับ วัดไก่เตี้ยนะครับ
วัดไก่
วัดไก่เตี้ย
อ่าบายบาย
นะครับ วัดนี้ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
นี่กลัวใครไม่รู้คุณนี่มีป้ายด้วย
ฝ่ายขยายงานนครหลวงหนึ่งนี่นี่ก็ฝ่ายพิสารยืนเป็นเอกเลยนะครับ
หนึ่งเออ ยืนถือเป็นเสาเลยอะไรจะมานะครับนี่บรรยากาศคุณดูนี่
อือฮึ นะฮะ นั่นนั่น
ฝ่ายบอกเอ้ยเรื่องนี้ต้องข้าวต้มนี่ฝ่ายก่อนนะ
เออ จุ่มเลยเห็นไหม
จุ่มเลยนี่อะไรทำนะ
อืม นี่ข้าวต้มมัดไปจุ่มน้ำอะไรไม่รู้นะครับ
นี่นี่แบบมีความสุขเล็กๆแอบแอบแอบมีความสุข
น่าจะ ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละวัดนะครับ ที่จะคอยต้อนรับหมู่คณะของพวกเรานะครับ นี่เป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราได้รับจากทุกๆวัดเลยนะครับ
อ่าท่านท่านพิสารนี่ จุดธูปเลยนะครับจุดธูปไปวัดต่อไป
วัดสแกนะครับตำบลสามโคกอำเภอสามโคกนะครับ จังหวัดปทุมธานี นะครับ วัดสแกเนี่ยจริงๆมีชื่อเดิมว่าวัดกลางคลองนะครับ วัดกลางคลอง
เออนี่คงเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ที่วัดนี้
นะพระ มีนามว่าพระพุทธมงคลนะครับ พระพุทธมงคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี้นะครับ
หลายร้อยปีเหมือนกันผมมองดูลักษณะนี้ดูจากภาพออกที่เราได้เห็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ทุกคนมาก็จะมองนะครับ หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ บางคนก็
ทำไมไปถู
ไปมองหาบางอย่าง
ไปถูอะไรคุณคุณพูดหมายความวัดปทุมทองแล้วอืม
วัดปทุมทองนะครับวัดปทุมทอง
ในวัดปทุมทองอ่า
วัดปทุมทองเนี่ยนะครับ ก็ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ เก่าทุกๆวัดเลยนะครับ วัดนี้ก็จะมี
ผมว่าศาลาแดงชัวร์อ่าผมเห็นพี่
คุณ ใช่ครับ คุณมาโนช
พี่มาโนดอยู่นะครับนี่
ปียานนท์นะครับมาเป็นประธานเรือลำนี้เนี่ยท่านใส่หมวกแดงนะครับ เป็นเด่นเลยนะครับ
ถ่ายรูปกันชักรูปกันไว้หน่อยอ่าเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
อืม
ที่พวกเราจะมารวมตัวกันได้มากขนาดนี้นะครับ
อ่าอย่าลืมเอ๊ะท่านทำบุญไปเท่าไหร่นี่พี่สมใจ <laughs> ภาคสมใจนะครับอ่านี่พี่มาโนดเป็นเป็นประธาน จุดธูปไหว้พระพุทธรูปเลยนะตรงนี้นะเป็นประธาน บรรยากาศใครทำ ผมก็ยังนั่งนับเงินยังไม่เสร็จ
รวมรวมรวม
รวมเงินก็รวมไปนะครับที่จะจุดธูปอาราธนาศีลก็ว่ากันไปนะครับ
อ่ามาถึงวัดจันทร์กระเพาะแล้วนะครับ
ครับวัดจันทร์กระเพาะ
วัดจันทร์กระเพาะนี่ก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองนะครับเก่าแก่มากเหมือนกันนะครับตั้งแต่สมัยชาวมอญอพยพมาเนี่ยนะครับจาก
เรือนี่ประจำวัดเลยนะครับอันนี้ผมเห็นเลย
นี่มาเลยเป็นของดั้งเดิมของวัดเลยนะครับ
สมาชิกมาถึงแล้วครับท่าน นี่เราก็คงจะต้องสังเกตว่าใคร
หิ้วของไทยธรรมกันมานะครับนี่ถุงปลานี่ไม่เคยพลาด
มีปลาเนี่ย
สิ่งที่น่าแปลก
วัดนี้
วัดนี้
เออเออ
นะครับการทำบุญของวัดนี้นั้นไม่ได้อยู่ในศาลาหรือในโบสถ์
เออปกติไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออเป็นเพราะอะไร
นะครับนี่กลางแจ้ง นี่ คุ้นๆเลยนะครับทีมงานตรงนี้ในศาลาแดงแน่นอน
น่าจะใช่สารแดง
นะครับศาลาแดงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับอันนี้วัดนี้เนี่ยการที่จะถวาย ทอดผ้าป่าอะไรก็ตามเนี่ยจะอยู่ด้านนอก
อืมเนี่ยดูสิครับก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละวัดแต่ละพื้นที่นะครับ
ก็เป็นบรรยากาศดูสังเกต อืม
จะอาจจะผิดแปลกแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่ถือว่ากุศลนั้นเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอยากจะมาเล่าให้เราฟังก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ
ครับถ่ายภาพหมู่นะครับ
บรรยากาศ วัดนี้ผมมองเลยว่าร่มรื่น
ครับอืม
อ่าหลังจากนั้นก็มาปล่อยปลากันอ่าใครเป็นใครดูนะครับคงเป็นสาขาสารแดงนี่แหละครับวัดนี้นะฮะก็
ปล่อยปลากันนะครับปล่อยปลานะครับ ครับผม
ทีมงานจากสารแดง
อ่าตอนนี้ก็ไปถึงวัดไผ่ล้อมนะครับ
วัดต่อไปครับ มอครับ
วัดไผ่ล้อมนะฮะก็ยังอยู่ในพื้นที่ของ นะครับของปทุมธานีอยู่นะครับจริงๆเป็นวัดที่เคยสร้างอยู่ในสมัยสุโขทัยนะครับวัดนี้
โอ้โหเก่าจนสุโขทัยเลยนะเนี่ย
นะครับ
นี่บรรยากาศนี่คุณดูเนี่ยคุณเสวกตอนนี้กำลังจะทานอาหารกันไปถึงทานก่อน <laughs> หลวงพ่อบอกให้ทานข้าวก่อน
สิ่งที่สำคัญของวัดนี้
ครับ
ผมจำได้ว่ามีนกปากห่านมากที่สุดเลยนี่ดูใครนั่งอยู่นี่อือ
อ๋อนี่ พี่พี่สุพจน์สำเภาสำเภาน้อยสาขาสารแดงของเรานะครับอ่าตอนนี้อ้าวเป็นประธานเองเลยนะครับเนี่ยอ่า
สุพจน์ ครับ ครับเป็นประธานเรือด้วยเลยครับ
อ่า ผมเห็นอย่างหนึ่งแล้วพี่อ๋อถัดต่อไปแล้ว
ไปวัดเจดีย์ทองนะครับวัดเจดีย์ทองนี่ก็สร้างตั้งแต่ปี
ไม่ทัน
สองพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ
ก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ของวัดแล้วนะครับนี่นี่นี่คุณเสวกดูบรรยากาศตรงนี้นี่
ครับ นี่เขาบอกว่าเป็นเจดีย์ทรงชเวดากองนะครับนั่นหมายถึงพม่าของชาวรามัญทางนู้นนะครับ
พม่า อืม พม่า
เดินขึ้นเรือนะครับ
นี่ก็คง ขึ้นเรือถึงละ
ก็ไปเห็นประติมากรรมแปลกๆสวยๆนะครับใหม่ๆ
โอ้บางทีพวกเราลืมไปแล้วอยู่ใกล้ๆแท้ๆนะครับ
นะฮะ ครับผม
นี่ก็เป็นสมาชิกเดินถือกันเลยนะครับ
นี่เห็นไหม
เอ่อเหมือนกับ
เหมือนกับมาเวียนเทียนบวชนาคเลยนะครับ
<laughs> คล้ายๆบรรยากาศประมาณนั้นนะครับ
นะครับ
<laughs> นี่ดูอันนี้สมาชิกหลายคนก็ผมว่าเนี่ยวัดต้องเป็นวัดทางวัดมอญแน่นอนหลังจากสังเกตจากทางพระพุทธรูปนะครับจะเป็นประมาณนี้
ครับผมอืม
เอ๊ะสังกัดไหนสาขาไหนแล้วครับเนี่ย
นี่ครับ
อืม
เอาเป็นว่าไทยประกันชีวิตนะครับผมรู้จักแน่นอนนะครับ
น่าน่าใช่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 ก็ไม่รู้ตรงนี้ก็เดี๋ยวดู ก็ตั้งค่อนข้างตั้งใจนะเนี่ยตั้งใจเอามาถูพิธีการมอบแล้วนะครับตรงนี้
ครับ
ทอดเป็ดก็อยู่ยังยังอยู่ในศาลาหรืออยู่ในในนั้นแต่วัดวัดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แปลกไม่ไม่ไม่ใช่นี่ก็อยู่ในศาลาอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมแปลกมากครับอ่าถวายครับอ่า
ครับนะฮะ อืม
บางวัดอาจจะพระน้อยนะครับนี่วัดสองพี่น้องนะครับวัดสองพี่น้องนะครับวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับ
อืม
จริงผู้สร้างเป็นชายสองคนพี่น้องนะครับอพยพมาจากทางเหนือโอ้ประวัติยาวมากสำหรับสองคนพี่น้องนี้
อืม อืม
นะครับสุดท้ายก็
ไม่เอา
มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง
ดูสมาชิกโบกมือ
ดลจิตดลใจให้สร้างวัดนะครับโบกไม้โบกมือต้อนรับโอ้โห
ไม่ใช่โบกมือเอออย่ามาถ่ายผมเลยหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ทราบนี่มาด้วยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ของเราก็ไม่ขาดนี่นะครับคงจะเป็นบรรยากาศในการที่รับศีลรับพรจากทางพระ
นี่ครับมีซองด้วยนี่คุณพรรัตน์นะครับคุณพรรัตน์
นี่สารแดง แน่นอน อ่า สารแดงแน่นอนนะครับอันนี้
ครับ
เป็นผู้ที่นำมาเลยนะครับตรงนี้ทอด
นอกจากไทยธรรมแล้วยังมีซองนะครับนี่วัดสารแดงโอ้จริงๆเมื่อกี้น่าจะไปนะ
ทอดที่วัด อืม ไปวัดวัดนี้
อืมเป็นชื่อ
สาขาด้วย
ชื่อสาขาเลยนะครับวัดสารแดงเหนือนะครับ
สารแดงเหนืออืม อันนี้ก็คงจะเป็นเพิ่งมาถึงนะ
อืม ที่สังเกตก็คือทุกทุกวัดทุกทุกสะพานวัดเนี่ยนะครับจะมีป้ายนะครับต้อนรับอย่างเงี้ยนะครับทุกวัดเลยนะ
ครับ ป้าย อันนี้อันนี้เดินไปธรรมดาไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ต้องต้องรำครับ
ต้องมีต้องมีอาการเล็กน้อยออกไปด้วยความยินดี
ชาติ ชาติน่าจะได้เป็นนางฟ้า
อ๋อ
นี่คือความเชื่อของคนคนไทยเรานะครับ
อืมครับครับ
ถ้ารำได้เนี่ยเป็นนางฟ้าเลย
ไปไปนางฟ้า ฟ้าหรือคว้า ฟ้าฟ้ามาฟ้ามาแล้วนี่บรรยากาศบรรยากาศตรงนี้เข้ามาสู่ในการมอบแล้ว
ฟ้าฟ้าครับ
หลวงพ่อนะฮะลงกราบพร้อม
อ่านี่ท่านผู้การสายยุทธวงศ์นั่นนะ
ๆอ๋อ
นั่นนะ
ใช่อันนี้อันนี้อืมอืมอืม
นี่เห็นเลยนะครับนั่นนะ ท่านเป็นประธานวันนี้เอาไปวัดโพแตงใต้นะครับ
ประธานนี้ โพแดงใต้ไปเลยที่มานี่เพิ่งมาถึงสมาชิกเพิ่งมาถึงนะครับคุณเสวก
วัดโพแตงใต้ นะเพิ่งจะมาถึงกันนะครับ
อ่า
วัดโพแตงใต้เนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญก็คือหลวงปู่สดนะครับหลวงปู่สดซึ่งอดีตเจ้าวาดนะครับซึ่งมรณภาพแต่สรีระไม่เน่าเปื่อยวัดเนี้ยนะครับ
โอ้ อันนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก
ผมว่าฝ่ายสิบแปดแน่ๆ
นะครับ อ่าใช่เลยนะครับใช่เลย
เนี่ยฝ่าย ฝ่ายสิบแปดดีฝ่ายบุญช่วยอ่าเราเพชรรัตน์เนี่ยเป็นคนนำมาเป็นประธานนี่นะครับ
ใช่ครับ
เอ่อคงคง
นี่สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเก่าแก่
เก่าแก่มากเลยนะครับ
มีสมาชิกหลายท่านมีทั้งเอ่อฝ่ายขายของเรารวมทั้งลูกของลูกค้าก็มามาด้วยนะฮะตรงนี้อันนี้อันนี้สาขาธนบุรี
มามา อยู่ร่วมกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ จากวัดโพแตงใต้นะครับก็ไปสู่วัดโพแตงเหนือ
อ๋อครับวัดโพแตงเหนือ
นะครับ อยากรู้ไหมครับทำไมถึงชื่อวัดโพแตงเหนือ
เอ้ยผมอยากจะทราบเหมือนกันเพราะอะไรครับ
ก็อยู่ติดกับวัดโพแตงใต้ไงครับ
โอ้เข้าใจครับอย่างนี้เข้าใจ
อืม
<laughs> พอเข้าใจ
มาแล้วครับมวลมวลสมาชิกไทยประกันชีวิตมาแล้วนี่
อ่า นี่นะครับ
นะครับ เดินเข้าสู่ศาลาการประเรียนนะครับเอาละครับเข้าสู่พิธีการ
ครับ
ทอดผ้าป่าพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อ ก็คงจะทำเป็นทำเป็นธรรมดานะครับก็เรื่องรวบรวมสตังค์กันอยู่เนี่ยนะครับ
โอ้ น่ะเห็นไหมครับดูนี่โอ้โห
ก็จะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอิ่มบุญกันทั่วหน้าจริงๆนะครับ
ปัจจุปัจจัย อ่านะครับเดี๋ยวนี่ยังยังยังมีการขอต่างหากด้วยแต่ต่างๆสาวนะนั่งละนั่ง กันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็บางบางท่านก็ยังยังยังไม่ไม่พอกับเรื่องบุญนะครับอ่า
อ่า อ่า ต่อไปวัดเชิงเลนนะครับเอาละ
อยู่จังหวัดอยุธยา
เรือเข้าเทียบฝั่งแล้วนะครับ
นี่นี่นะ
อือฮึ
เอ่ออาม่าผมก็ยังไหว้ไปก่อน <laughs> นะครับประมาณนั้น bye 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 นะครับเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึงอ่านี่ก็ แม่บรรยากาศสวยงามมากนะครับวัดนี้ จะเห็นว่าจะมีภาพต่างๆอยู่อยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่
วันนี้ก็มีพระภิกษุสงฆ์เยอะนะครับหลายรูปนะครับหลายรูป
เยอะเนาะ สังเกตไปด้านหลังนะด้านหลัง จะมีรูปภาพไว้นะติดไว้ค่อนข้างเยอะอืมผมว่าเป็นทางภูมิภาคหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่นะ
ทางภูมิภาคครับก็ด้วยความตั้งอกตั้งใจถึงแม้จะไกลขนาดไหนก็แล้ว
อืมนี่วัดไหนนะคุณตัวเอง
นะครับ
อ้าว
วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับเป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะครับเพราะว่ามีโบสถ์คริสต์เป็นแบบแปลกใหม่จริงๆนะครับตั้งอยู่ที่เกาะลอยในพระราชวังบางปะอินนะครับวัดนี้สวยมากนี่ประธานเรือนะครับคุณนรนิตโชติกเสถียรนะครับจากไพบูลย์ประกันภัยนะครับบริษัทในเครือของเราเอง
อ่า ครับ
นะครับเป็นประธานเรือลำนี้นะครับที่มาทอดผ้าป่าที่วัดนี้
ครับก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าออกจะทำเป็นโบสถ์คริสต์นะครับ
ครับ ครับใช่ครับเอ่อรัชกาลที่ห้าเป็นผู้สร้างนะครับทำให้สวยงามมากนะครับ
อ๋อครับ ครับ
รับน้ำมนต์กันทั่วหน้าเลยนะครับ
อืม นี่ของทอด
นี่โอ้โหน่าโดนไปเต็มที่เลยนะครับค่อนข้างเยอะหน่อย
<laughs>
<laughs> นะได้บุญไปเยอะเลยนะครับอ่านี่ว้าวนี่วัดบางไทรครับวัดบางไทร
ได้บุญเยอะ วัด อยุธยาชัวร์เลยผมรู้
นะครับอยุธยาแล้วนะครับ
อืม
เข้าเขตแล้วนะครับ
สังเกตต้นโพ
จริงๆมีชื่อเดิมว่าวัดใหม่สองกุมารนะครับ
อ๋อครับ
วัดใหม่สองกุมารที่วัดนี้นะครับ
เอ่อเพิ่งมาถึงสมาชิกเพิ่งมาถึงนะครับตรงนี้
ครับ
บรรยากาศ <laughs> นี่มีมีมีทางทางวัดมีเอ่อ
โอ้โหนี่